ตัวนู้น ขามไหลนั้นเป็นแม่ตาฟ้าตัวเวฟไร้สะท้อน
ตัวไหน อันนี้นะ
ครับอีตัวกำไรนะครับ
ที่กำลังหันตูดแล้วเรา
ที่อันตัวเราเนี่ยครับเป็นแม่ตาฟ้า
นี่นะท่านผู้ชมนี่หันหน้ามาแล้วนี่นะแม่ตาฟ้าใช่ไหม
ครับ ตาฟ้านอกไอเทือนครับ
หลงไก่เทือน
เนี่ยครับ
นี่ครับเนี่ย
เป็นลูกกับเจ้าลิงลมนะครับ
นี่ลูกลิงลมเหมือนกัน
ว่าตัวมันเป็น ตัวมันกับเจ้าไอตาฟ้าเป็นลูกมันกับเจ้าลิงลม
อ๋อ
ครับ
ให้ลูกไปกี่ตัวแล้วตัวนี้
ลูกเขาได้3 ตัว
ยังไงบ้างถามตัวตัวผู้กี่ตัวตัวเมียกี่ตัว
ตัวผู้ตัวแรกไอตาฟ้าแล้วก็มาตัวเมียแบ่งให้พวกไปยู่ทองอยู่เสียตาอูทอง แล้วก็ ตัวหลังนี่มันตาย
ครับครับ
ครับ นี่ห้องเสียโป้งครับนี่เราดังสนั่น
เนี่ยอ๋อนี่ครับดาวดังสนั่นเสียโป้งเนี่ยไปแล้ว
ครับ ให้ลูกวิ่งป่ะ
วิ่งดิลายเศรษฐีอะ
เรือวิ่ง ลาเศรษฐี
เนี่ยเขาให้มาใส่กับเจ้าลิงลม
ตัวใหญ่
แม่ลาเศรษฐีครับแม่ลาเศรษฐี
เนี่ย แล้วเอากับลูกลิงลมเข้าเอากลับเนี่ย
ครับครับ
ไม่งั้นไม่ได้ทับเขาไม่ทับให้ใคร
นี่แม่เจ้าปูนาครับ
แม่กองนะครับแม่กอง
ดูนะ ดูแม่ปูดำ นี่แม่ปูนาตัวยูเซียวิทครับ ทำบอลลองชนะกี่ไฟเอฟไอ้11 ไฟนะ
ตัวไหนตัวนี้ใช่ไหม
ครับเนี่ยแม่เจ้าปูนาครับ
แม่ปูนาใช่ไหมเนี่ย
ครับเนี่ยครับ
เนี่ยครับเนี่ยครับ
เนี่ยแม่กับน้องเขา แม่เจ้าปูนา
ตอนนี้ก็ท้องอยู่นะว่าลูก
ไม่รู้ก็เดินตามตัวนะครับ
อ๋อลูกอ่อนใช่ไหม
ครับแม่ปูนา
ตัวผู้ตัวเมียด้วย
ตัวเมียครับ
ตัวเมียเนาะ
ครับ
นี่ครับแม่ปูนานะครับ
ครับ ไอ้เอาไอ้นั่นอยู่เนี่ยปูดำไหมเนี่ย แล้วมาดิ นู่นแม่ปูดำ แม่ปูดำตัวเสียชายเมืองเพชร
เมื่อกี้ปูนานะครับนี่ปูดำ
ครับปูดำตัวห้องเสียชายเมืองเพชรครับ
ตัวของเสียชายเมืองเพชรเนาะ
ครับ
ตัวไหนตัวไหน
นี่ครับ แล้วตัววิ่งตัวเขียวนะครับ
ที่หูมีไอ้
ที่ฟางที่หัวครับ
ฟางติดหัวนะ
ครับ
นี่ครับแม่ปูดำนะครับเนี่ย
ครับ
นะไปแล้วลูกไปแล้ว
อย่าไปกดมันกดดักเราดักไว้เกมดักหน้าไว้
ไปแล้วครับไปแล้ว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 
เห็นปะ
เดี๋ยวไปเดินไปใกล้ก็ได้
ครับนั่นแม่ปูดำ
ไม่ต้องไล่ไม่ต้องไล่อย่าไล่อย่าไล่อย่าไล่ถ้าไล่มันจะไปอีกแล้ว
นี่ครับ
เดี๋ยวผมจะย่องไปอ่ะ
ครับท้องใกล้ออกแล้ว
นี่นะครับนี่แม่ปูดำนะครับเนี่ย
ครับ
เดี๋ยวให้ตัวนี้เขาท้องอยู่ไหมเนี่ย
ใช่ ท้องครับใกล้จะออกเลยครับ
ท้องอยู่เนาะ นี่ก็พ่อที่อยู่ข้างใน
ครับ
พ่อคือ
นี่ตัวนี้เป็นลูกอีกตัวที่ผมเล่าให้ฟังที่ว่าเป็นลูกอีหมาตัวแรกที่ผมซื้อก็เข้าปูมาครับที่ว่าได้จากลุงมา
อ๋
นี่เป็นลูกสาวมัน
อนี่ลูกอีม้าเลยเนี่ย
ครับนี่ลูกอีหมาอีหมามันตายไปแล้วเนี่ยได้ลูกวันนี้ครับ ลูกมันก็ไอ้ประดูวายุตัวยุวเป้ของคุดครับตัวฮัมบาซ้ำ
อืม
ไอ้บางเบียร์ค่ายให้ไป110,000ลูกตัวนี้ครับ
ครับ ครับครับครับ ไปแล้ว
ห่างรักดินเลยป่ะ
เนี่ยนะครับ
ครับ
ดังเดิมอ่ะพูดง่าย
ครับ
แรกๆเลยแรกๆเลยเราแรกๆตั้งฝูงกันนะ
ครับตัวนี้แม่มันตัวแรกๆที่เราตั้งฝูงเลย ครับ แล้วก็มีนู่น อีตัวห้างด้วนนั้นเป็น เหล้า ดอกสำริดเป็นแม่คอลายตัวอยู่กับเสียน็อตโพหักครับ
อ๋อ
นี่ครับ นี่ครับตัวห้างด้วนนะครับ ตัวเรื่องดังเรื่องห้างด้วนนะครับ
อ๋อที่ก้มหัวตรงนี้
ครับตัวก้มหัวนะครับ
อ๋อนี่ครับนี่ครับ
เนี่ยตัวเนี้ยที่ว่าเล่าให้ฟังที่ว่าไปตามซื้อแม่ เขาไม่ยอมขายแล้วที่ว่าเราไปเฝ้าอันนี้ครับ
อ๋อเนี่ย
นี่คือลูกเขาแม่เขาตายไปแล้ว
ที่ว่า2 ปีเนี่ย
ครับ
นี่นะเนี่ย
นะครับนี่ตัวนี้ใจลูกกำลังเก่งเลย
นี่นะ
นี่ในท้องนี่แป้ชาจองไว้เป็นตัวผู้ตัวเมียเอาหมด
เอาหมด <laughs> โอ้เลย
เขาไปเห็นลูกมันวิ่งครับ
นี่แหละครับเนี่ย
ครับ
ครับครับหา
เดี๋ยวก็ตัวข้างหลังนี้นี่ พี่สาวแม่แองกี้เบิร์ด
พี่สาวแม่จิงกี้เบิร์ด
ครับ
แองกี้เบิร์ดนะครับ
แองกี้เบิร์ดตัววิ่ง300
โบราณ
รอบครับ
ตัวเก่งไงแองกี้เบิร์ด
ครับเนี่ยครับตัวนั้นตัวครับตัวด่างนะครับ
ตัวดังนะ
ตัวเขาทอดนะครับเขาทอดแทบนึง เนี่ยครับ
อ๋อนี่เหรออ๋อเนี่ย
ครับตัวนี้ครับ
นี่แหละครับเนี่ย
มองเห็นแสงปะ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
แล้วตัวนี้ครับ
เป็นอะไรนะ
เป็นพี่สาวแม่แองกี้เบิร์ดถ้าก็เป็นป้า
เป็นพี่สาวแม่แองกี้เบิร์ดเคยเป็นป้าเนาะ
ครับเป็นป้าแองกี้เบิร์ด
แม่พี่สาวแม่นะครับ เป็นพี่สาวของแม่ไอแองกี้เบิร์ดนะครับเนี่ยเขานี่ลูกเขาใช่ไหมเนี่ย
ครับตัวนี้พี่สาวแม่ เขายังไม่ออกครับท้อง
ท้องอยู่ใช่ไหมเขาให้ลูกกี่ตัวละ
ครับ ตอนอยู่เซเบิร์ดไพงามว่าน่าจะมี ผมก็ไม่แน่ใจนะว่า3-4 ตัวหรือกี่ตัวไม่แน่ใจ
แล้วมาอยู่นี่นานยังมันอยู่กับ
มาอยู่กับผมประมาณ 4-5 เดือนนะ
4-5 เดือนใช่ไหม
ครับ
ตอนนี้เขาท้องอยู่แบบเลย
ท้องครับใกล้เนี่ยใกล้นะใกล้ออกเลย
ท้อง แล้วพ่อตัวไหนเนี่ย
ไอ้ตัวนี้มันยังเป็นพ่อเดียวกับแองกี้เบิร์ดอยู่ครับมันติดท้องมา
ที่ อ๋อเหรอ
ครับยังไม่เป็นลูกลิงลม
อ๋อที่ว่าเป็นลิงลมละ
ครับยังครับ
ไปแล้วครับท่านผู้ชม
แล้วก็นี่มีตัวนั้นตัวนั้นเป็นแม่ไอ้มัม
ตัวไหนตัวไหน
ไอ้มัมของคิม มูลุ่มอ่ะ คิมบ้านครูป่ะ
ตัวนี้ใช่ไหม
ครับตัวนี้ครับลูกมันทำประลองเพราะว่าซิปไฟไม่เคยแพ้ใครเลย
นี่แหละครับเนี่ย
ครับ ใช่ป่ะเนี่ยแม่มัมครับแม่มัมของ
เหรออ๋อแม่หม่ำเนี่ยนะ
เนี่ยแม่มัมตัวของเสี่ยคิมครับเสี่ยคิมบ้านครูป่ะ
อ๋อ
ตัวนี้ลูกพี่ซื้อเจ้าเบิร์ดไพงามมาแล้วเข้ามาให้เรา
นี่นะครับเนี่ย นี่นะครับเนี่ยแม่หม่ำนะครับเนี่ย
ครับแม่มัม
ครับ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 
แล้วแม่ไอตัวด่างนั้นแม่ไอทุ่งตัวซิกิตลางเกต ทำบอลองได้ทำนอกได้
ตัวไหนตัวไหน
เนี่ยตัวด่างเนี่ยครับ
อ๋อนี่ด่างนี้นะ
ครับ
นี่นะท่านผู้ชมนี่เนี่ย
ตัวนี้ครับเป็นแม่ทุ่งอะไรแม่ลั่นทุ่งตัวซิกิตลางเกตครับ
อ๋อนี่เขาท้องอยู่ไหม
ท้องครับใกล้ออกแล้ว
อ๋อใกล้แล้วเนาะ
ครับลูกมันมีตัวผู้สองตัวเก้งสองตัวเลยครับ
ให้ลูกไปเยอะยัง เหรอ
แล้วตัวเมียหลายตัว
โอ้
แม่นี้ไอเอฟอาร์ไม่ได้แน่ดินี่ แม่เท ครับ
ยังมีเยอะท่านผู้ชมมีเยอะมีเยอะอยู่
เยอะครับมีครับมีเหล้านี่เหล้าเยอะพง นี่ตัวนี้ดังยอดเนี่ยครับ น้องสาวจุดบังเอิญผู้ใหญ่อาร์ตขึ้นไม่กอง
ตัวนี้นะ เนี่ย อ๋อเนี่ย
ครับ
น้องสาวจุดบังเอิญของ
ของ
เปียอาร์ตแม่กองเนี่ย
ครับน้องสาวเนี่ยครับ
นี่น้องสาวนะเนี่ย
ได้อ่ะอามจะได้ก็นี่ตัวนี้ครับ ตัวนี้เป็นลูกอีเป้งห่อเหมือนเราปูเช้าหวานน้ำเขียว
เนี่ย
ครับตัวนี้จ่ายลูกเก่งมาก
เหรอ
ครับแล้วก็ลูกมันก็จ่ายลูกเก่งทั่วตูตาทองพวกอะไรเนี่ยเป็นลูกอีตัวนี้หมดเลยครับแม่นี้จ่ายลูกเก่งมาก
เหรอ อืม
ที่ว่าเล่นอยู่บางเบียร์มันแขกเล่นอยู่ลูกเทตัวทำบอลอง
ครับครับ
มันชนะน่าเกือบ10 ไฟแล้วมั้ง
เหรอ
เนี่ยอันนี้ลูกตัวนี้ครับทำบอลองตลอด
โอ้
คือหลังนี้ติดกันที่ คือลอง200,000มั้งแล้วพอดียกเลิกก็ไม่ได้แน่นลูกตัวนี้เลย
เขาแก่เยอะจังเนี่ย
มีลูก9 ตัวแล้วครับ
อ๋อเขาไม่เยอะเท่าไหร่เนาะ
ครับลูกมันตัวผู้วิ่งทุกตัวเลย ครับ
อยู่นี่เขาให้ลูกกี่ตัวแล้วตอนนี้เนี่ย
อยู่ผมเนี่ย9 ตัว
อ๋อที่บอกทั้งเก้านี่อยู่ที่นี่หมดเลยใช่ไหม
มีไม่หมดครับแม้ตุ๊กตาทองแบ่งให้เจ๊เบิร์ดไป เจ๊เบิร์ดกระชายครับ
พูดง่ายเก้าตัวเกิดที่นี่หมดเลย
เกิดที่นี่ครับเกิดที่นี่หมดเลย
ตัวผู้กี่ตัวตัวเมียกี่ตัวเก้าตัวเนี่ย
ตัวผู้มีอยู่ผมเนี่ย3 ตัว
อืม
ตัวเมียก็มีนี่เบอร์อาร์มนะมีตัวแรกแม่ดอลายตัวอยู่กับเจ้าตัวเฮง
อืม
ตัวที่สองแม่ตุ๊กตาทองอยู่กับเสียเบิร์ดกระชาย
อืม
ตัวที่สามโพตัวเข้าลงอยู่ผม
อืม
แล้วก็ ตัวที่สี่แม่ไอ้แก๊กตัวเสียทักนะ แล้วก็ตัวที่ห้านี่คือน้องไอ้เท
อืม อ่า
ครับเนี่ยตัวนี้ครับน้องมันครับตัวดูเนี่ยครับลูกมันตัวสุดท้าย
เนี่ยตัวลูกซ้ายใช่ไหม
ตัวนี้ครับตัวนี้ครับตัวดูนะครับ
ตัวนี้ใช่ไหมเนี่ยอ๋อเนี่ยครับ
ตัวดูเนี่ย เป็นน้องไอ้เท อูทองครับ
อืม อืมเนี่ยเขาเนี่ยตัวนี้เนาะ
ครับตัวเยี่ยวเนี่ยครับตัวนี้ครับแม่มัน
ตัวเยอะ แค่มันเนาะตัวนี้
ครับ แล้วตัวหน้าดำนั้นเป็นน้องสาว ยูเซนโบครับแต่พ่อลิงลม
พอลีลม
ครับเป็นน้องเจ้าบิ๊ก
อืมนี่แหละครับนี่แหละ
นะครับตัวยืนสะบัดหัวนะครับ
ตัวหน้าดำนี่แหละครับท่านผู้ชม
ครับ แล้วตัวดำนะครับตัวใหญ่เอื้องนะเป็นน้องสาวเจ้าลิงลมเลยนะ
เอาเบิร์ดไปงานใช่ไหม
ตัวที่กำลังเคี้ยวเอื้องอยู่นะ
ครับ
เดี๋ยวให้ชมดูให้ชม เดี๋ยวเราไม่เห็น
ไอ้เบิร์ดเองแม่งกี่เบิร์ดมีลูกตัวมีลูก3 ตัว
อ๋อแต่สาม
ตัวที่สี่กำลังยอก
อ๋อ โอเคพี่ขอบคุณครับ
นี่ครับท่านผู้ชมนี่
แม่กี่เบิร์ดไปอยู่กันนี่ไง อยู่กับสจปิยะ
อ๋อแม่
นี่ครับตัวนี้ตัวไข่เอื้องนะครับเป็นน้องสาวเจ้าลิงลมเลยครับ
นี่เป็น
แต่ต่างพ่อกัน
น้องสาวลิงลมเลยนะครับเนี่ย
ครับน้องสาวเจ้าลิงลม
แต่ต่างพ่อกันแค่นั้นเอง
ครับต่างพ่อกัน
เขาให้ลูกไปเยอะอย่างนี้
ส่วนมากได้ลูกตัวเมียเพิ่งได้ลูกตัวผู้แปะชาข้อไปว่าจะไปทำพ่อวัว
เหรอ
ครับ แล้วลูกตัวเมียไว้3 ตัว เจะเบิร์ดแบ่งไปตัวหนึ่ง
อืม
แล้วตัวแรกกันเจ้าสัวเขาว่าจะขอเอาไปทำพันธุ์ยังไม่ได้เอาไป
อืม
แล้วก็อยู่ในคอกในตัวทับไปแล้ว
ครับครับครับ
ครับ
เนี่ยไปแล้วครับน้องสาวลิงลมนะครับเนี่ย
ครับน่าน้องสาวครับ
น้องสาวแท้ๆเลยนะ
ตัวพี่สาวมันมีตัวหนึ่งก็อยู่กับเราแล้วตายไปแล้ว แล้วจ่ายลูกไป2
อืม
ตัวลูกให้ลูกเก่งทั้งคู่
ครับครับ
ไอ้แบ่งให้เจ้าสัวเฮงนอกอำเภอจีนไป
แล้วตัวอัดไม่ท้องเลยอ่ะ
ถ่ายเลยครับ
เนี่ยก็
ถ่ายนี่วันนี้ไม่ไรไม่ห้องวันนี้
ยังเหลืออีกเท่าไหร่เยอะอยู่ใช่ไหม
โหมันก็ ถามว่าในนี้ใช้ได้ป่ะ <laughs> มันก็ค่อนข้างดีครับ
ไอ้นี่คัดจากคัดยัง
คัดมาทุกตัวแล้วครับ
คัดแล้วใช่ไหม
ครับ
หมายว่าลูกทุกตัวนี่ออกมานี่มีผลงานแน่นอน
ส่วนมากมันเป็นแบบว่าเป็นพี่เป็นน้องกันตัวแม่ตัวดีครับ
อ๋อเป็น ก็คืออยู่ใน
ครับ อย่างตัวเขางอนั่นก็เล่าน้าป้อมนั่นก็ให้ลูกดีนะ
เราตรงนั้นอ่ะ อ๋อตัวเหลืองนะใช่ไหม
ครับตัวเรื่องนะครับ
ที่ว่าเขายาวนะเขาหั
ครับนะครับนั่นเล่าน้าป้อมครับแล้วเสียเบิร์ดแบ่งให้มา
นตูดมาให้เราแล้วกัน
แล้วไอ้ตัวเข้าเบ้นั่นก็เล่าน้าป้อมตัวน้องมันก็วิ่งเป็นร้อยตลอดเขาว่านะ
ตัวไหนตัวไหน
ตัวดูเข้าเบ้นะครับละค้างอีเข้างอนะครับตัวมองเห็นนะ ตัวเข้าเย้ยฟ้าท้าดินนะครับ
ในไลน์นะ
นี่ตัวนี้แม่เขาเป็นพี่สาวเจ้าลิงลมนี่ก็จ่ายลูกเก่ง
เนี่ย
ครับ
อืม
เนี่ยตัวโดนฟิตนะครับ
นี่เนี่ย
อะไร โอ้เยอะจัดบอก
เยอะจัดบอก
ครับ
ไม่หมด
ครับ
นะครับ
นี่ตัวนี้เป็น ตัวเดินมาเนี่ยครับ ที่ว่าเล่าว่าเป็นเหล้าไอ้นวลไส้ยันตัววาน้ำเขียว
เนี่ย อ๋อเนี่ย
ครับนวลไส้ยันตัวที่เคยอยู่กับสจประชุม
ครับครับครับ
นี่จ่ายลูกตัวผู้สี่ตัวเก่งสี่ตัวเลย
อืม
ลูกตัวเมียเพิ่งได้ตัวเดียว ได้2 ตัวตัวแรก
อืม
ออกลูกได้แต่ตัวเมีย
อืม
นี่ตัวห้างสะบัดห้างนี่ครับ
ครับครับ
ลูกมันใช้ได้ มีสี่ตัวใช้ได้สี่ตัวเลย
โอ้ถือว่าดีเนาะ
ครับตัวนี้เราให้ลูกนิ้งจัดใส่พอก้อนจะเป็นลิงลมใส่พออื่นก็วิ่ง
อ๋องั้นไม่เกี่ยวกับพ่อเลยงั้นเลือดดีเนาะ
ครับตัวนี้ให้ลูกดีตัวนี้เป็นเหล้าวาน้ำเขียวเป็นเหล้าไอ้นวลไส้ยัน
เออเลือดดีเลือดดี โอ้ อืมอืมอืม ก็ประมาณนี้เนาะคร่าวๆเนาะ นะครับก็ประมาณนี้ครับคร่าวๆแม่เหล่าวัวลานของ เสี่ยกาน ดอน ข่อยนะครับเนี่ยอยู่กำแพงแสนเราด้วยครับเนี่ย
ครับมีงัวแคะด้วยนะ
พวกแค่ก็มีเหรอ
ครับมีงัวแคะตัวเลี้ยงมาเกือบ2 ปีแล้วตัวนี้เดียวเอง
เลี้ยงมาไม่โตใช่ไหม
ไม่โตครับอะไรวะนี่
ลูกเป็นลูกเกิด
ลูกเกิดครับลูกเจ้าลิงลมด้วย
เลย ดูรีบ ครับมาจะทับนี่เนาะเลือกชิดหน่อยเนาะ
ว่าออกมาเป็นตัวพี่มันก็ไม่แคร์นะครับตัวน้องมันแคร์ผมก็งง
อืมอาจจะ
เพราะข้อซื้อจะเอาไปประดับบารมีผมบอกผมข้อไว้ตอนแรกผมจะเอาเข้าบ้าน พอดีมันยู่ฟูงมันเดินกินเก้งเขาก็เลยบอกว่าให้ไว้ในฟูงนี้แหละ ฮะ นั่นนะครับตัวนะครับ
อายุเท่าไหร่
เกือบ2 ขวบแล้วครับ
ของไอ้ด่างเนี่ย
ตัวนวลนะครับตัวเล็กอะ
อ๋อตัวนวลเนี่ย
แต่กายจะแทงไว้เลย
เห็นแล้วนี่
เนี่ยครับเนี่ยครับ
เนี่ย
ครับ
เจ้าได้ ลูกของลิงลมนะครับเนี่ยเป็นวัวแคะไปเลยกลายเป็นวัว ไว้ประดับไปเลยนะครับเนี่ยโอ้
งัวแคะนะครับ
ย
ขากอมเลยดูดิ
เห็นแล้วเห็นแล้วเนี่ยนะ
อามเยอะเยอะใช่ ยิงไปเดินยิงวิ่งไปเยอะใช่ เกือบแล้วครับเดือนกุมภาเนี่ยได้2 ปีครับ
จริงๆวัว2 ปีมันโตกว่านี้เยอะนะท่านผู้ชม
ดูข้าดิครับข้ากอมเลยป่ะ
เออ
แคะป่ะ
แคะ เนี่ยวัวแคะนะครับเนี่ย ลูกลิงลมนะครับเนี่ยลูกลิงลมนะ
ครับ
เป็นวัวนำโชค
เอากลับบ้านจากบ้านเสียเบิร์ดวันแรกก็ทุกห้วยเลย
เหรอ
เสียเบิร์ดจะไม่ยอมให้เอากลับ
เอาไปวันเสียเบิร์ดถูกหวย
เฮ้ยว่าเอากลับบ้านเสียเบิร์ด
อ๋อ
เสียเบิร์ดจะไม่ยอมให้เอากลับเขาว่าอยู่เข้าค่ายกับชายดี
อ๋อ โอเคครับประมาณนี้นะครับ